ใช่
แต่จะ
แต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่อ๋อพอดีพอดีอ่ะ
ให้ แต่จะให้
หวานเจี๊ยบมากเกินไปก็ไม่
จะให้หวานก็คือ เราต้องเติมเกลือ
ใช่เติมเกลือ
ครับเติมเกลือเกลือ แต่ผมชอบขนาดนี้แหละ
อืม
หวานมากมันก็ เลี่ยนเลย
ละมุนละมุนพอเนาะ
ใช่ใช่มันมันมันจะพอดีบางคนเขาก็
อืม
แบบพอดีเลย คือคือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกลูกไงจุดเด่นของของอันเนี้ยนะมันมันจะเป็น
ครับ
น้ำมันจะเป็นเสมอกันเลย
อืม
ถ้ามะพร้าวบ้านเราเนี่ยมันมันอาจจะ จืดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
อืม
แต่ตอนนี้ทุกต้นทุกลูกมันจะเป็นรสชาติแบบนี้หมดเลย
รสชาติเดียวกันเลย
ใช่
โอ
มันมัน้เนี่ยคือจุดเด่นของของมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
อืม
อืม
ลูกลูกมันจะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
อืม
มันจะพอดี
พอดีหมู
คือพอดีทรงพอดี
ใช่ใช่ใช่มันพอดีกินอ่ะ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าพวกไอ้น้ำพร้าวมะพร้าวน้ำหวานเนี่ยลูกมันเล็กนิดเดียว
อืม
กินแค่สองสามกรัมมันหมดแล้วเนื้อไอ้น้ำอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า อันนี้เหมือนเขาเรียกว่าไอ เขาเรียกข้างในแบบมัน
มันใหญ่
มันใหญ่
ใช่ใช่
แล้วก็นี่มีน้ำเยอะเนาะ
ไอ้นี้พวก ใช่ใช่พวกทำอะไรนะไอ้วุ้นมะพร้าวอะไรมันจะพอดี
อืม ครับ
คนเห็นแล้วมันไม่เล็กไม่ใหญ่มันจะทรงมันจะพอดีเลย
อืม
ครับ
เหมือนแบบว่าเนื้อมันก็จะเยอะอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือคือคือมันจะไม่ใหญ่แล้วมันก็ไม่เล็กอย่างเงี้ยนะมันจะกลางกลางก็เรียกว่า
คือ อื ม
มันเป็นมันเป็นเฉพาะพันธุ์ของมันใช่มันพอดี
พอดี โอ้
แต่พวกมะพร้าวพวก
มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
พวกมะพร้าวไอ้มันจะลูกขนาดนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดนี้แหละไอ้พวกที่เขาเนี่ยมันเล็กเกินอันนี้อันนี้อันนี้คือมัน
อ่า
มันไม่สมบูรณ์อาจจะโดนแมลงกินอะไรเนี่ยเห็นไหมนี่รอยมัน
อืม
มันก็เลยแกร่น
อ๋อแต่เขาจะ
เนี่ยลูกมาตรฐานมันอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
ใช่ ของเขานี่จับเกือบเกือบจะเต็มเลยนะที่เขาอะไรอันนี้โอ้โหลูกเนี่ย
ครับ
<laughs> เต็มเต็มเลยใช่อุ้มหนึ่งเลย
<laughs> อุ้มหนึ่งเลยเนาะ อืม
เขาเรียกว่ามะพร้าวส่งนอกได้ตอนนี้คือคือที่เขาซื้อมะพร้าวส่งนอกก็มะพร้าวก้นจีบนี่แหละ นี่คือพันธุ์นี้เลยที่เขาส่งจีนส่งสหรัฐส่งอะไรนะครับ
อืม มะ มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบที่เขาเรียกกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ไพ่ไม่ใช่อัมพวาอัมพเวอร์เลยเหรอ
ก็บางคนเขาก็เรียกอัมพวาอะไรก็ได้แต่ว่าคือคือคือที่ต้นตำรับคือมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบแล้วเขาก็ก็ไปเรียกชื่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ชื่อจริงๆมันคือมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
อืม อ๋อ
เขาไปเรียกตาม
ที่ทีนี้เขาก็ไปปลูกปุ๊บมันก็จะเรียกไปตามดำเนินสะดวกราชบุรีอะไรเงี้ย
พื้นที่เขาปลูก
อันนี้ก็ต้องเป็นแบบว่ามะพร้าวน้ำหอมสังขะ
ใช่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 
สุรินทร์
อันนี้อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเทรักษา
<laughs> อ่า
<laughs> เออเทพรักษาเออ
อันนี้ก็อาจจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมสุรินทร์อ่าเปลี่ยนไปอีกงี้นะ
เอออืม อืม
อ่า
รสชาติดินอะไรเขาก็จะเปลี่ยนไปตาม ไปตามสภาพ
ใช่ใช่ดินดินดินก็ต้องปรุงพวกอันเนี้ยครับพวกปรุงพวกอะไรเนี่ยเหมือนที่คุยว่าแหละพวก
ภูมิประเทศด้วยเนาะ อืม
คือพวกถ้าน้ำกร่อยถ้าน้ำกร่อยเขาก็จะมีรสชาติหวานกว่านี้
เกลือ
อืม
เหมือน เหมือนอ่า
ทะเลเนี่ยนะ
อันนี้นี่ต้องเติมเกลือ
เหมือนที่
ปีละครั้งสองครั้งอ่ะ
เติมเกลือใส่พื้นเนี่ยเหรอครับ
คน
ใช่ใช่
คนในพื้นที่ตรงนั้นเขามาช่วยเขามาเขามาชิมที่นี่เนาะ
อ๋อ ครับ
พวกแถวดำเนินสะดวกอะเขามาเขามาชิมที่นี่เขาบอกว่า
อืม
ของเขาอ่ะ มันเป็นดินกร่อย
อืม
แล้วน้ำมะพร้าวมันหวานมันหวานจนเลี่ยน
อืม
มันไม่เหมือน มะพร้าวตามพื้นที่เราคือมัน
ละมุน
มันละมุน
ใช่
อืม
เออก็คือไม่หวานมาก
อืม
เขาบอกว่ามันมันกินได้อยู่
อืม ก็คือแบบ
แต่ทางนู้นเนี่ยคือแบบ
หวานเจี๊ยบ
เคยเหมือนกับน้ำตาลเลยอ่ะ
เออ
คือว่าเพราะว่าคือ ทางนู้นเขาทำไอ้ น้ำตาลมะพร้าวด้วยใช่ไหม
น้ำตาลโตนดอะไรนะเออ
หน้าเออนั่นแหละรสชาติเดียวกันครับผม
เขาจะตัดเขาจะตัดจัน
เออ
น้ำมันรสชาติเดียวกันมันก็เลยบอก
อย่างนี้แหละ เขาจะตัดจันแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
บอก
น้ำตาลมะพร้าว
อืมเขาบอก
อืมน้ำตาลโตนดอะไรวะนี้
นั่นแหละเขาบอกว่า
ตะโนดก็เป็นน้ำตาลต้นตาล
มันจะ น้ำตาล
ต้นตาล
แต่นี้ก็เป็น
อ๋อ
น้ำ
น้ำตาล
ต้นตาลน้ำมะพร้าวใช่
น้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าว
ใช่น้ำตาลมะพร้าว
มันก็เป็นปี๊บเหมือนกันอ่ะ
อืม
น้ำตาลต้นตาล
ครับ
ครับอันนั้นเป็นตาลตะโนด
อ
มันืจะมีอยู่
ม เอาที่บอกว่าไอ้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองทำขนมก็ดูยังไงครับ
อ๋อ ที่ที่สังเกตก็คือเราดูที่น้องเขาครับถ้าใหญ่กว่านี้มันจะเป็นสองชั้น
อ่า
คือเธอคือถ้าดูต้นถ้าดูเตี้ยๆเราก็อาจจะดูที่ปลายตรงนี้ก็ได้ให้มันเขียวนะครับหน้าตรงนี้
อืม อืม
แต่ว่า